สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวพรมในห้องโดยสารนะครับ ของกระบะแคปนะครับ ใส่ เอ็ม จี นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็การแพ็คนะครับ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ โดยรวม กับราคาเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ เดี๋ยวแกะข้างในให้ดูนะครับ ครับหลังจากแกะออกแล้วนะครับ นี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ในรถแคปนะครับ เป็นตัว เอ็ม จี หน้าใหม่ตัวล่าสุดเลยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ของใหม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ตัวน้ำยาเนาะ เรื่องคุณภาพก็ระยะยาวก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ แต่โดยรวมก็โอเคนะครับ กับ เก้าร้อยเก้าสิบ นะก็คือพันถ้วนนั่นแหละ ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนติดตั้งเดี๋ยวเอามาให้ชมกันอีกทีนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ